ค่ะ เนื่องจากว่า มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามมามากเลยว่า ดิฉันบอกว่า สั่งของสด Delivery ถูกมากในแอป Pandamart แอป Pandamart คืออะไร แล้วมันอยู่ตรงไหน รู้จักแต่ Foodpanda ใช่ค่ะ มันคือแอปพลิเคชันเดียวกันนะคะ Foodpanda เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่าPandamart อยู่ใน Foodpanda นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่า ไอ้ Pandamart เนี่ยมันมีอะไรขายบ้างนะคะ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรที่ร่วมกับเขาบ้างนะคะเข้าไปดูใน Foodpanda กันนะคะ เราเข้าไป เห็นไหมมันจะมีหลายบริการนะคะ มีฟีเจอร์บริการจัดส่งอาหารก็จะเป็นพวกอาหารพวกทั้งหลายพวก KFC อาหารตามสั่งนะคะ กาแฟมีหมดเลย แล้วก็มีลงมานะคะเป็นสีเหลืองๆ ของกินของใช้นะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่แบบว่า คนไม่ค่อยรู้กันนะคะ ก็คือฟีเจอร์ Pick Up นะคะ ก็คือ เราสมมุติเราอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วเราต้องผ่านอยู่แล้ว แล้วเราก็กดสั่งของใน Pandamart นะคะ แล้วก็ไปรับเนี่ยเราก็ได้ส่วนลดนะคะ บางทีได้ส่วนลดถึงแบบ 50% เลยก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงที่โปรโมชั่นของเขานะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ของกินของใช้ก่อน ซึ่งเราจะซื้อกันใน Pandamart นะคะ เราจะซื้อของใน Pandamart เราเข้าหมวดของกินของใช้นะคะ กดเข้าไปจึ๊ก แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่า นี่ข้างบนสุดนะคะ เป็น โปรโมชั่นนะคะ ที่เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรเขาจะขึ้นแบบโปรโมทมาข้างบนนะคะ ก็คือใช้โค้ดพายุ 125 ลด 25% ทุกช็อปเลยนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะมาใช้พายุให้ดูเราต้องซื้อเท่าไหร่สำหรับโค้ดนี้นะคะ มีข้อแม้ว่าต้องซื้อ 500 ขึ้นไป จะได้ลด 25% นะคะโอ้โห ก็ 500 บาทก็จะได้ลด 125 บาท นะคะ ไม่น้อยเลยนะจ๊ะแล้วก็ดูว่าเราจะไปซื้ออะไรได้บ้าง เราก็ เข้ามาดูนะคะ มาเลือกช็อป ช็อปที่มีเพียบเลยนะคะ แต่ดิฉันน่ะจะแนะนำว่า ถ้าสำหรับคนที่อยากจะซื้อของสดถูกๆนะคะ ให้เข้าไปซื้อในTesco Lotus นะคะ ซึ่งเป็น Tesco Lotus ไม่ Express นะ เอาแบบ Tesco Lotus ใหญ่อะนะคะ ซึ่งแบบว่าตอนนี้เขา มันนอกเวลาทำการนะคะ ก็อาจจะปิดแอปพลิเคชันอยู่นะคะ แต่เราสามารถแบบว่า เข้าไป pre-order ได้นะคะ เราติดต่างว่าเราไม่ pre-order แล้วกันเนาะเอาเป็นว่ากดเข้าไป นี่เราก็ถือว่า มาเลือกของนะคะเราจะบอกว่าวัตถุดิบ พวกหมูไก่เนี่ยถูกมากนะคะถูกกว่าตลาดสดอยากให้ใช้ Pandamart ด้วยกันจริงๆนะคะดิฉันซื้อประจำใช้ประจำประหยัดมากๆเลยอ่ะเข้าวัตถุดิบนะมาดูว่ามีอะไรขายบ้าง ก็จะมีไข่นะคะไข่ไม่แพงเลยเนี่ย30 ฟอง99 บาท นะคะมีไข่เป็ดมีไข่เค็ม มีโอ้โห everything นะคะอ่ะแล้วมาดูหมูไก่นะจ๊ะ เนื้อสัตว์นี่น่องไก่ ติดสะโพก61 บาทโอ้ยถูกมากอ่ะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเลือกให้ถึง500นะคะจะได้ใช้โค้ด ที่เป็นโค้ดว่าพายุ125นะคะ อ่ะไปดูซิว่าจะใช้โค้ดยังไง เลือกให้ครบ500ก่อน เลือกครบ500 บาทนะคะเกินได้นิดหน่อย คือ เกินได้นะคะแต่ว่าดิฉันจะสั่งให้แบบเกิน500นิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเอง ไม่เกินเยอะนะคะถ้าเกินเยอะเนี่ยสั่งเป็น2รอบจะคุ้มกว่านะคะสมมุติเราต้องการซื้อของ1,000เนี่ยเราก็สั่งเป็นซอยเป็น500 2ครั้งแล้วเราจะได้ใช้โค้ดลดได้2ครั้งนะคะ อ่ะสมมุตินะ สมมุติดิฉันซื้อ อันนี้ละกันซื้อกุ้งกับ ไก่นะคะวันนี้อ่ะ กุ้งกับไก่ เราก็บวกไปไอ้ครบ500ดูซิโอ้ น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะของไม่แพงนะ เบคอนก็มี หมูยอก็มีเด้อแฮมก็มี นะคะ โอ้มีทุกอย่างที่ฉันชอบซื้อของสดแล้วจะบอกว่าผักถูกมาก นี่นะคะ ดิฉันก็แบบเลือกไว้ สมมุติเอานี่อีกอย่างหนึ่ง เอาผัก ผักจะอยู่ในหมวดอาหารสดนะคะ มีผลไม้ด้วยผลไม้มีแอปเปิลเนี่ยแอปเปิล10 ลูก89 บาทเองถูกกว่าตลาดอีกอ่ะแอปเปิล ซื้อแอปเปิลด้วยอ่ะส้มโอ สับปะรดด้วยอ่ะ ครบ500แล้ว นะคะพอครบ500แล้ว เราจะใช้โค้ด วันนี้นะคะจะใช้โค้ดลด125 บาทนะ ลดสูงสุด125 บาทเพราะเราจะใช้โค้ดพายุ125ลด 25% นะคะ ก็เข้าตรงที่ดูรถเข็นนะคะเราจะคิดตังค์ละ ปึ๊บ แล้วเราก็ดูเวลาข้างบนนะคะดูข้างบนเราสามารถตั้งเวลาได้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวลาเป็นสักทุ่มหนึ่งเพราะเรา 9 โมงเช้าเรายังไม่ตื่นเราก็สามารถเลือกเวลาได้นะคะ เราเลือกได้ตลอดเลย เอาเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สัก ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วกันตื่นพอดีแล้วก็กดอัปเดตนะคะ แล้วก็ เช็ครายการซิว่าของที่เราได้ครบไหมโอเคครบแล้วจบเราก็ เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นส่วนลดอัตโนมัตินะยกเลิกก่อน เดี๋ยวเราจะมาใช้ส่วนลดใหม่เราเข้าช่องที่ใส่ส่วนลดนะคะใส่ส่วนลดแล้วก็ ใช้โค้ดตะกี้นะคะพายุนะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กได้หมดนะคะ พายุ125นะคะแล้วก็กดตกลงนะจะเช็คว่าโค้ดเราใช้ได้อยู่หรือเปล่า ใช้ได้นะคะพายุ125บาทจาก553บาทนะคะก็จะลดเหลือแค่437บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ นะ พอเราเช็คได้รายการแล้วแล้วก็เช็คแล้วว่าเราได้ส่วนลดแล้วเราก็ ตรวจสอบการชำระเงินนะคะแล้วก็สามารถกดยืนยัน นะคะแล้วก็ชำระเงินได้เลยสามารถแบบชำระเงินได้ทั้งแบบบัตรเครดิต บัตรเดบิตแล้วก็ หรือว่าจะจ่ายปลายทางก็ได้นะคะอันนี้คือเสียค่าส่งแค่9บาทเท่านั้นนะคะดูดิดูราคาของสดถูกมากๆเลย นะกุ้งขาวเขาตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็สดมาก249บาทเท่านั้นนะคะโอ้อันนี้แบบสามารถทำหมูกระทะชาบูกินที่บ้านอร่อยมากแล้วก็ถูกมากเนี่ยทั้งหมดนี้จ่ายแค่437บาทนะคะอยากให้มาใช้กันเยอะๆนะคะแต่ถ้าเราอยากจะเลือกร้านอื่นนะคะ เราก็สามารถ นี่เราก็สามารถกดซื้อร้านนี้ไปก่อนได้หรือว่าเราไม่เอาเราก็จะไปลองซื้อร้านอื่นก็ได้กด back ไปนะคะ back ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เช็คว่าเรา เราอยากได้อะไรร้านอื่นอีกไหมนะ เข้าอันนี้ละกันเราเป็น เอาเป็น ลองอันนี้สิ Family Mart นะคะสาขาไหนก็ได้เอาที่แบบว่าไม่เสียค่าส่ง หรือเสียค่าส่งน้อยๆก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย Pandamart เนี่ยจะเสียค่าส่งแค่ไม่เกิน9บาทนะ ไม่เหมือน Grab หรือ Line นะคะซึ่งจะมีค่าส่ง ความใกล้ความไกลที่นี่คือ Pandamart นี่เขาจะจับแค่ รัศมีที่ใกล้ๆบ้านเรานะคะแบบไม่เกิน5กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราก็มาเลือกของที่เราอยากได้ซิ สมมุติว่าเราอยากได้อ่ะเข้าไปดู อาหารว่าง คอนเน่ใช่ไหมอ่ะคอนเน่ ยูโรเค้ก เอาอะไรอีกดีเอาให้ครบ500นะคะก็จะได้ใช้โค้ดนี้แต่มันจะมีโค้ดอื่นๆนะคะที่มีโค้ดที่มันแบบอาจจะราคาต่ำกว่านี้เราก็เลือกเอาตามที่เรา อยากซื้อเลยนะคะว่า มันอาจจะแบบมีโค้ดที่แบบ200ซื้อ200ลด60บาทหรือซื้อ300ลด50อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเขียนมาให้เยอะเลยคือแบบเราต้องเข้าไปดูในกลุ่มของ Foodpanda Code ใน Facebook นะคะ อย่างที่ให้ดูตะกี้เนาะเราก็เลือกไปนะ เลือกไปเอาเลือกของที่เราชอบอ่ะ สมมติเลือกซีเรียล ซีเรียล โอ้ มีแต่กล่องเล็กๆ <laughs> ก็เป็น แนะนำให้ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาใหญ่นะคะ เพราะสาขาเล็กมันจะ พวก มินิมาร์ทเนี่ยของมันจะน้อยมากนะคะ แล้วเวลาเราซื้อของเยอะๆนี่มันจะแพงกว่านะคะ เราก็เลือกเลือกเลือกให้ครบๆแล้วกันเนาะ เอาเลือกเป็นตัวอย่างให้ครบ500เลือกเลือกเลือกไว้เลือกเลือกเลือก นะคะ โอ้การจะซื้อ Family Mart ครบ500นี่ไม่น้อยเด้อ ต้องซื้อหลายอย่างต้องซื้อเยอะเลย อ่ะซื้อแบบ สมมติ เราเปลี่ยนใจไม่เอาละเราก็ back ไป แต่ว่าPandamart เนี่ย เขาซื้อได้ทีละร้านเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือน Grab นะคะ ซึ่งแอป Grab เนี่ยเราจะสามารถเลือกทีได้หลาย ๆ ร้านเลยนะคะ แต่ซื้อได้ทีละร้านนะ แต่เลือกไว้ได้หลายร้าน แต่สมมุติว่า อย่าง Pandamart หรือ Foodpanda เนี่ยเขาจะเลือกทีละร้านนะคะ ถ้าแต่เกียร์ที่เราเลือกไว้ก็คือ ถ้าเราเลือกร้านใหม่ก็คือแบบ ก็ถือว่ายกเลิกไปเลยเรามาดูร้านนี้ดีกว่า สมมุติว่าเอาเป็น มินิบิ๊กซีแล้วกันมินิบิ๊กซี ของน่าจะเยอะกว่าตะกี้ของน้อย เลือก500นี่มันยาก <laughs> มันไม่พออ่ะเอาเป็นเลือกวัตถุดิบของมินิบิ๊กซี ดิฉันเลือกอ่ะไส้กรอก หมูสามชั้นสไลด์อ่ะ เลือกอะไรที่ถูกๆหน่อย เอาอันนี้นมนมแล้วกันนม โอ้นมไม่เยอะไม่เยอะ เอาชีสดีกว่าชีสนะคะชีสเอารัวๆเลย3อัน อยากกินเยอะๆอ่ะ500ครบ500อ่ะครบ500แล้วนะคะ เราเข้ามาดูรถเข็นนะ อ่ะแล้วก็ คราวนี้ นะคะ อันนี้ยังแบบว่า ยังเปิดอยู่ก็ไม่ต้อง pre-order ก็ได้นะคะ อ่ะใส่ส่วนลด ใช้โค้ดนะคะ พายุตะกี้นะคะ พายุ125แล้วก็กดตกลงเช็คโค้ดนะคะว่าโค้ดใช้ได้หรือเปล่าเพราะบางทีมันโค้ดมันเต็มมันหมดอายุก็มีเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าถ้าสมมติว่าโค้ดไหนที่มัน hot เนี่ยอย่างโค้ดที่มันลด 30% ถึง 40% ขึ้นไปเนี่ย สมมติวันนี้เราไม่ทันใช่ไหม คือเราให้เราเลือกไว้ในตะกร้าก่อน แล้วก็สามารถมา pre-order เนี่ยหลังเที่ยงคืนได้นะคะ เพราะหลังเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะนับเป็นวันใหม่นะคะ อ่ะเราก็ใช้กึ๊บ เห็นมาได้แล้ว นะคะ แล้วก็เราก็ตรวจสอบการชำระเงินนะคะ ก็คือจิ้มเข้าไปแล้วก็ยืนยันนะคะ อีกรอบหนึ่งก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ได้ในราคาลดนะคะ ตั้ง 25% นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยดิฉันจะรอถึงแบบโค้ดมีโค้ดที่เขาปล่อยมานะเขาส่วนใหญ่เขาจะแบบปล่อยโค้ด 30-40% มาดิฉันถึงจะซื้อของเก็บไปนะคะ ซึ่ง 25% นี่ดิฉันก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ก็คือถ้าจำเป็นจริงก็ซื้อนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเช็คแบบ ก่อนที่จะสั่งเนี่ยลองเช็คโค้ด ในกลุ่มนะคะ หรือสามารถไปโพสต์ในกลุ่มได้นะคะพวกกลุ่ม Panda Code Panda Food Panda Code นะว่าแบบวันนี้มีโค้ดอะไรสำหรับFoodpanda วันนี้มีโค้ดอะไรสำหรับ Pandamart บ้างนะคะ ก็คือเพื่อนๆสมาชิกก็จะมาช่วยกันตอบนะคะ มาช่วยแปะโค้ดให้นะ รับรองคุ้มแน่นอนแล้วก็แบบ โห เราประหยัดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือดิฉันซื้อของลดใน 30-40%เนี่ยตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าใช้ไอ้ Pandamart นี่แหละนะ ก็เดี๋ยวมีอะไรแบบว่างงๆก็สามารถแบบว่าmessage มาคุยกันได้นะคะ ก็ ว่ากันเนาะโอเค นั้นเดี๋ยว เราไปก่อน อาจจะแบบว่าเดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งวิธีการใช้ Grab ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย